เฮ้ย พ่อมูด ตอนนี้ทีมเราเสียหายไปหมด เพื่อนกูหายตายไปแล้ว เฮ้ย ก็ดูด้านหลังกูดิ โดนทีมแดงมาฟันกูเนี่ย ไม่สงสารกูหรือไง ดูด้านหลังดิ ทำไมยักษ์เยอะจังวะ ก็มารวมตัวเพื่อฆ่ามนุษย์แล้วเอามากิน อันดาบเล่มนี้ไม่ต้องเอาออก ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆ นั่นแหละ พวกเราจะฆ่ามันยังไง แม่งอย่างเยอะ โอ้ย เฮ้ย มันมาแล้ว ไม่นะ เขายิงระเบิด ตายชิบ หน้าแดงหมดเลย ไม่ต้องกังวล เข้ามัน เฮ้ย รู้แล้ว ใช้แบบนี้ก็ได้นะ นี่ โอ้ย ฉันก่อนไม่อะ โอ้ย ดื้ออะไรก็ดื้อ โอ้ ยื้อยิงมัน มันมาคุยยะ เฮ้ย อ้อ ตายหมดแล้ว อุ้ย สปาร์ตันทั้งหลาย ดูตัวนั้นดิ ตัวโคตรใหญ่ มีลูกน้องด้วย แต่มันไม่เสก แต่มันได้เรียก ว้า โอ้ย พวกเราชิบหายแล้ว เฮ้ย ฆ่ามันเร็ว โยนหอกใส่มัน โอ้ เอาตายเถอะ โอ้โห โอ้โห ตายหมด ว้า ทุกคน เรียกมันออกมา ตัดเชือกมันได้ ว้า โอ้ โอ้ ฮ่า โอ้ โอ้ มา ไม่ แกตายแน่ ตายก็บ้านพ่อดิ อย่า อย่า พูด โอ้ ตูม ตูม อะเจ้อ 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 แกตาย ตายซะ ไอ้โง่ ฮอต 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 โอ้ แกตายแน่ นี่มันศึกสุดท้ายแล้ว ย่า โย่